สวัสดีค่ะทุกคนมาทรีทเมนต์บำรุงเส้นผมที่แห้งเสียให้กลับมามีสุขภาพดีกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าปูเป็นคนที่ผมแห้งผมชี้ฟูนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ผมเนี่ยขาดน้ำหนักนะคะ คือต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมาร์กผมเอยนะคะ หรือว่าการใช้เป็นตัวที่ได้มานะคะ ที่เป็นของ Yves Rocher ตัวนี้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเป็นทรีทเมนต์ที่บำรุงเส้นผมแบบสูตรเข้มข้นเลยค่ะ ทุกคน อันนี้มีชื่อว่านะคะ Reparation Universal Botanical Balm คือเขาจะเป็นครีมนวดผมที่เราไม่ต้องล้างออกนั่นเองนะคะ ทุกคนคือสามารถใช้ได้นะคะ คือปูเป็นคนใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยคือหลักๆแล้วเนี่ยคือพอหลังจากที่สระผมเสร็จนะคะ ก็จะใช้เป็น หลังจากที่เป่าผมให้แห้งนะคะ ปูก็จะลงเจ้าทรีทเมนต์ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สระวันไหนไม่ได้สระปูก็ใช้นะคะ เพราะว่าวันไหนที่มีความรู้สึกว่าผมแห้งแล้วก็ผมชี้ฟูเนี่ยปูก็จะใช้ตลอดนะคะ แล้วก็เป็นทรีทเมนต์ที่ให้ความช่วยในเรื่องเส้นผม คือผมที่แห้งเสียกลับมามีสุขภาพดี ผมที่ ขาดความเงางามนะคะ ขาดความที่เป็นมีความที่จัดทรงยากนะคะ หรือว่ามีความที่เปราะง่ายนะคะ จะทำให้ผมเนี่ยมีความเปล่งประกายเงางามสุขภาพดี ผมนุ่ม แล้วก็ผมสลวยสวยเก๋กันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นคุณสมบัติของเขานะคะ นอกจากคุณสมบัติของเขาที่ดูแลด้านเส้นผมให้มีสุขภาพดีเนี่ย ในส่วนผสมก็ดีด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคน ในส่วนผสมเนี่ยจะมีในส่วนของ jojoba oil นะคะ ที่จะบำรุงให้เส้นผมมีความนุ่มนั่นเองนะคะ แล้วก็ ส่วนถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของฟื้นฟูให้เส้นผมมีสุขภาพดีก็คือมีโอเมก้าหกแล้วก็โอเมก้าเก้านะคะ แล้วก็ไม่มีซิลิโคนนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกทั้งนะคะ ส่วนผสมหลักอีกอันหนึ่งก็คือเป็นส่วนผสมที่จะมาเติมเต็มให้เส้นผมแข็งแรงนั่นก็คือมีชื่อว่าอากาเวฟรุกเทนนะคะ อากาเวฟรุกเทนเนี่ยจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ ที่ผ่านการทดสอบจากแพทย์มาแล้วนะคะว่าสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดบริเวณหนังศีรษะได้ถึงสองเท่านะคะ ที่จะทำให้รากผมนั้นนะคะ มีความแข็งแรงช่วยให้รากผมเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยอันนี้ก็คือสรรพคุณแล้วก็คุณประโยชน์ของเขาที่จะอยู่ในทรีทเมนต์ที่สูตรเข้มข้นของ Yves Rocher ตัวนี้นั่นเองนะคะ เราก็จะบอกว่าปูได้ใช้เป็นส่วนที่เป็นด้านสกินแคร์ของ Yves Rocher เอยแล้วก็เป็นยาสระผมครีมนวดเอยนะคะของ Yves Rocher มาปูรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่มีผิวบอบบาง ผิวอ่อนโยน แล้วก็ผิวแพ้ง่ายด้วย เพราะว่าปูใช้มาผลิตภัณฑ์ของ Yves Rocher แต่ละตัวเนี่ยปูไม่ได้มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะนอกจากจะเป็นทรีทเมนต์ให้ผมได้ด้วยนอกแล้วเขาก็ยังจะช่วยในเรื่องของ ทำให้เป็น hair sleeping mask ได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นการมาร์กผมในระหว่างวันได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคือปูก็ได้ทดลองมาแล้วนะคะ คือเป็น hair sleeping mask คือไม่ได้ใช้ปริมาณเยอะนะคะสำหรับการที่จะมาร์กผมแล้วเข้าไปนอนปูก็จะใช้ปริมาณนึงนะคะสำหรับให้รู้สึกว่าเออมันทั่วเส้นผมแล้วนะคะ แล้วปูก็เข้าไปนอน แล้วพอตื่นเช้ามาปูก็ไปสระผมนะคะ ผมก็มีความนุ่ม แล้วก็มีความที่เหมือนมีน้ำหนักขึ้นมาทำให้ผมที่เคยแห้งเนี่ยกลับมามีสุขภาพดี แล้วก็ฟื้นฟูให้เส้นผมของเราเนี่ยมีความเปล่งประกายนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะปูก็ได้ใช้มาระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าดีมากๆเลย แล้วก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนที่อยากจะได้ตัวช่วยในเรื่องของที่ได้มาบำรุงเส้นผมฟื้นฟูให้เส้นผมกลับมาเงางามสุขภาพดีนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็คือปูก็จะใช้อันนี้นะคะ หลังจากที่สระผมแล้วก็ไดไดผมเสร็จปูก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลย เพราะว่าทั้งอาบน้ำอุ่นนะคะ ทั้งเจอไดร์เป่าผม ทั้งเจอเจ้าตัวที่หนีบผมเนี่ยผมย่อมแห้งแน่นอนนะคะ แล้วก็ไปเจอสภาพอากาศข้างนอกอีกก็ยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่แล้วยิ่งถ้าเป็นฤดูกาลที่หน้าหนาวเนี่ยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ผมก็ยิ่งแห้งเข้าไปหนักนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้พอปูเคยได้ใช้ที่เป็นออยล์ที่บำรุงเส้นผมมาก่อน มันพอมาใช้ตัวนี้มันมีความรู้สึกได้ถึงความแตกต่างว่าเจ้าตัวออยล์ที่บำรุงเส้นผมเนี่ยเวลาบีบลงไปที่ที่มือนะคะ แล้วก็เอามาลูบๆที่มือก่อน แล้วก็ก่อนที่จะไปทาเส้นผมเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นน้ำมันติดมือ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออบางทีมันก็เหมือนมีน้ำมันติดเส้นผม แต่พอมาใช้เจ้าทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเออมันเหมือนมันไม่ทำความรำคาญให้กับมือของเราอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ มันมีความรู้สึกว่ามือเราไม่เหนียวไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วเส้นผมของเราก็ไม่เหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือมันรู้สึกถึงความแตกต่างได้ระหว่างทรีทเมนต์ที่เป็นลักษณะครีมนวดผมที่ไม่ต้องล้างออกของ Yves Rocher ตัวนี้แล้วก็ oil ที่ปูเคยใช้ที่เป็นทาเส้นผมอะไรเงี้ยมันรู้สึกแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็ ดีมากๆที่ได้นำมาใช้นะคะเพราะว่าปูก็เพิ่งเคยได้ใช้เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ดีสำหรับคนที่มีผมแห้งนะคะผมที่ขาดความชุ่มชื้นแล้วก็ผมที่มีความชี้ฟูอะไรเงี้ยได้นำมาใช้เนี่ยดูแลเส้นผมให้กลับมามีสุขภาพดีอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ปูก็ใช้ใช้พร่ำเพรื่อมากค่ะทุกคนวันไหนไม่ได้สระหรือว่าไดร์ผมปูก็เอามาทาเพราะว่า วันไหนที่รู้สึกว่าผมแห้งชี้ฟูจัดทรงยากแล้วแล้วก็คือหวีแล้วมันก็ยังชี้ฟูอะไรเงี้ยปูก็จะมาทาให้ผมเนี่ยมีความเงางามมีน้ำหนักขึ้นมานะคะแล้วก็จะเน้นหลักๆเนี่ยก็ที่ปลายผมนั่นเองนะคะทุกคนงั้นมาดูกันค่ะแล้วก็กลิ่นของเขานะคะก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นนมนมเนยเนยบางๆเบาๆค่ะกลิ่นหอมหอมแบบละมุนละมุนอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็มาดูกันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ คือถ้าใครอยากที่จะได้นำมาใช้เป็นลักษณะของมาร์ค มาร์คผมอะไรเงี้ย ก็ใช้เจ้าตัวนี้ได้นะคะ คือหมักทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ สามสิบ นาทีแล้วค่อยไปสระผมนะคะ ก็จะทำให้ผมกลับมามีน้ำหนัก แล้วก็ผมที่เคยแห้งเนี่ยก็กลับมามีสุขภาพดีขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะ หลอดใหญ่ก็ใช้ไปนานเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะอยู่ประมาณราคาที่ แปด ยูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อย บาทนั่นเองนะคะทุกคน ก็ใช้ไปนานเลยค่ะ หลอดใหญ่ๆขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอปูบีบออกมานะคะ มันก็จะเป็นเนื้อครีมอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ปูก็จะไปวนๆที่มือ แล้วก็ปูก็จะเอามาลูบบริเวณที่เส้นผมนะคะ ตรงไหนที่แห้งนะคะ หรือว่าปลายปลายผมเนี่ยมันแห้งนะคะ ปูก็จะมาลูบไล้ให้ทั่วเลยค่ะทุกคน ผมก็จากที่เคยฟูๆนะคะ ขาดน้ำหนักนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าผมผมแห้งมากๆอะไรเงี้ย ปูก็จะเอามาลูบอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันก็จะได้เป็นลักษณะที่มีความ มี มีความมีน้ำหนักขึ้นมา แล้วก็ผมก็ดูมามีสุขภาพดีนั่นเองนะคะทุกคนเนี่ย มันก็เป็นลักษณะเนี้ยค่ะ คือถ้าเกิดว่าในครั้งแรกที่ถ้าใครอยากจะซื้อมาลองใช้นะคะ ให้ลองบีบจำนวนน้อยๆดูก่อนนะคะ ดูว่าปริมาณนี้โอเคไหมนะคะ คือถ้าเกิดว่าบีบจำนวนเยอะไปกลัว กลัวว่าจะเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ ให้ทดลองบีบจำนวนน้อยๆใช้ดูก่อนนะคะ ถ้าไม่ทั่วผมหรือว่ายังไม่โอเค หรือไม่พอใจยังไงเนี่ยสามารถเพิ่มจำนวนได้นั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่าปูเป็นคนที่ใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยเลยทีเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าปูก็ชอบอะไรที่ไม่ ไม่อยากที่จะให้ผมแห้งนะคะ แล้วก็อยากจะให้ผมเนี่ยมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็จัดทรงง่ายนั่นเองนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็เขียนไว้ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ